สวัสดีค่ะ แวะมาทักทายกันก่อนออกจากบ้าน วันนี้ว่าจะแวะไปหาเพื่อนแป๊บหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวสี่โมงเย็นค่อยไปรับลูก ก็ นานๆจะได้แต่งหน้า นิดนึง ก็ นี่ออกมาใช้อะไร ใช้ของใหม่ แล้วเดี๋ยววันหลังค่อยแวะเอามาให้ดูว่าใช้อะไร ก็แต่งหน้าเล็กๆเบาๆเบาๆ แล้วเจอกันนะคะ
Wow, dili.
สวัสดีอีกครั้ง ถึงบ้านเพื่อนแล้ว แล้วก็กินก๋วยจั๊บหมดไปแล้
Maayo gid sila mao gid ang Denmark.
ว อ่ะดูซิเราอยู่กันกี่คนนะคะ มีมีน มีพี่หน่อย
Taas na istorya.
แล้วก็มีเจเน็ต นั่งคุยโทรศัพท์อยู่ แล้วนั่งเมาท์มอยกันเล็กน้อย เหนื่อยมากเลยค่ะ จะปั่นเพิ่งปั่นจักรยานกลับบ้าน ภายในเวลา สิบนาที speed เร็วกว่านรก ตอนนี้ก็ได้เวลาไปรับลูกแล้ว เจอกันนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็น เตรียมทำกับข้าว เหนื่อยเลยวันนี้ เพราะว่าอากาศเย็น ก็ เย็นน่ะ นึกว่าจะอุ่นขึ้น แต่ก็ แต่ก็เย็นลงอีกแล้ว แล้วก็รีบปั่นจักรยานกลับมารับลูก เพราะว่า นั่งเมาเพลินไง เกือบจะสี่โมงก็ต้องมารับลูกตอนสี่โมง เอาจักรยานมาเก็บแล้วก็ไปเดินไปรับลูก โรงเรียนลูกอยู่ไม่ไกลจากที่บ้านค่ะ แล้วก็ <sighs> แล้วก็นั่งเล่นกับลูกแป๊บนึง ตอนนี้ นางดูทีวีอยู่ แม่จะได้ทำกับข้าว เราให้ดูทีวีได้หนึ่งชั่วโมง ก็โดยประมาณ แต่ว่าเขาก็จะเลิกดูกันเอง เลิกดูไปเอง แล้วก็จะไปเล่น ไปเล่นของเล่น ไปเล่นอย่างค่ะ ก็ช่วงนี้ ลูกเออเหมือนฟันจะขึ้น เพราะเขาชอบเอานิ้วเข้าไปข้างใน แล้วก็เหมือนแบบเคี้ยวเคี้ยวนิ้วตัวเอง แล้วก็แหย่น้ำลายนี่ ไหลตลอดเวลา แล้วก็ไม่ชอบกินของแข็งช่วงนี้ ชอบกินแต่ของ เป็นน้ำซุป เป็นน้ำน้ำ ของนิ่มๆ ก็เลย เราก็เลยเดาว่ามันมี คือมัน คือฟันมันโผล่ขึ้นไปแล้วไง แต่มันไม่หมด แต่ว่า ก็ ก็ ก็คง ก็เดาว่ามันคงยังจะปวดอยู่ อืม ก็แอบสงสารนางนิดนึง ก็ กลับมาถึงบ้านก็หมดแรง ขออยู่เฉยๆ นางเหนื่อยหมดแรง คงจะปวด เดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนนะคะ อือหือ เก่งอย่างนี้อ่ะ เปิด เปิดยัง ทำเสียงเองเหรอ ทำเสียงเอง โอ้ โอ้ เครื่องมันปั่นอย่างเงี้ยเหรอลูกเหรอ ทำเสียงเองเลยเหรอ เดี๋ยวแม่เปิดให้ แป้งเอาเข้าไปในปาก แยะแปรงข้างบนยัง ข้างล่างเอาเสร็จหรือยังข้างล่างอ่ะ ข้างล่างเสร็จแล้วเหรอ เอาเข้าไปในปาก <laughs> โอ้ เสร็จยังครับ โอ้เข้าปากไว้ที่มาเอาเข้าใส่ปากแยะ ใส่ปากไว้นะ